ครับขอบคุณดีเจแอนนี่กันพรนะครับกัญญพรลูกทุ่งเน็ตเวิร์กFM 98.5 นะครับขอบคุณพระเอกเทพบัญชาหอมหวนขอบคุณพระเอกเอธงชัยนะครับขอบคุณเจ๊ทิ้งนอนะครับขอบคุณคุณนิรันดร์อัญชลีนะครับ และที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้ผู้เอื้อเฟื้อสถานที่จัดงานในวันนี้นะครับขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสระบุรีนะครับ
พี่ๆระวังนะคะ อากาศร้อนเนาะอยู่ในเต็นท์ก่อนก็ได้ความจริงแล้วเดี๋ยวรอให้พอขึ้นเป็นล็อกๆไปก็จะสะดวกรวดเร็วกว่านะคะ
ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับระวังมิจฉาชีพนะครับแล้วก็ทรัพย์สินของท่านด้วยนะฮะเนื่องจากว่า มีทรัพย์สินสูญหายนะครับมีทรัพย์สินสูญหาย ก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณคุณครูสลาคุณวุฒินะครับศิลปินแห่งชาตินะครับ
ขอบคุณนายโยงด้วยนะคะพี่ช้าง
ครับ
นะคะแล้วก็ ศิลปินอีกเยอะแยะมากมาย
ขอบคุณคุณสุรัตน์แสงแก้วผู้จัดการโรงพยาบาลหมอประเจิดสิงห์บุรีขอบคุณท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สมบัติฤกษ์สมุทรนะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับทุกๆทีมงานเลยนะครับที่ให้ความเอื้อเฟื้อนะครับกับทาง ครอบครัววงเทวันนะครับขอบคุณพ่อเอ๊ะนะครับน้องเต้าหยองนะครับเรกวันศิลป์น้องรุ่งวิลาวันนะครับน้องโอ๊ตคลิป DJ FM 95นะครับ
วันนี้นะคะเราจะมีคอนเสิร์ตนะคะ6 โมงเย็นนะคะเราจะมีคอนเสิร์ตซึ่งจะอยู่ด้านหลังเมนลอยที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ
ครับผม
ก็จะมีศิลปินเยอะแยะมากมายนะคะก็ต้องคอยติดตามว่าจะมีใครบ้าง
เดี๋ยวได้ถ้า ใช่
เพราะว่า
เดี๋ยวช่วงค่ำคืนพบกับเราสองคนอีกนะบนเวทีนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็จะมาแค่ในส่วนของงานฌาปนกิจเนื่องจากติดภารกิจ
ครับ
นะคะแต่บางท่านก็จะอยู่ ขับร้องบทเพลงบนเวทีแห่งนี้ด้วย
ครับผมขอบคุณทีมงานดนตรีปี่พาทย์มอญวงใหญ่นะครับน้องปอแป้งอะไรนาพร้อมทีมงานนะครับ
นะคะ
พอนะครับ บริสินนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าที่กองพิธีการนะครับจาก กลุ่มพิธีการสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานเพื่อปฏิบัติศาสนพิธีนะครับวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทครับ ขอบคุณน้องเอ็มโบนิวครันที่นะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติเดินทางมาในวันนี้ขอบคุณทีมงานเครื่องเสียง ต่างๆนะครับไฟฟ้าไฟประดับทีมงาน ซาวต่างๆนะครับต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับหากเอ่ยชื่อเอ่ยนามไม่ครบถ้วนต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณวงโยธวาทิตนะครับจากโรงเรียนพุทธประชาสรรค์นะครับ ขอบคุณคุณน้ำฝนปั้นงามนะครับนำขนมบล็อกเซต S&P จำนวน500เซตนะครับ มาให้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านเลยนะครับร้านป้ายสตางค์มีเดียและร้านเสื้ออาเซียการพิมพ์นะครับ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกช่องเลยนะครับที่ทำการแพร่ภาพนะครับสดในขณะนี้ วงดนตรีปี่พาทย์ปอแป้งสิ่งประเสริฐนะครับสิ่งประเสริฐนะฮะ กราบนมัสการในความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านพระครูพิหารสุวรรณกิจนะครับเจ้าอาวาสวัดพิหารทองที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจอดรถนะครับ ขอย้ำนะครับให้ท่านปรับลูกขบวนเป็น2แถวในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับเนื่องจากท่านผู้มีเกียรติเดินทางมาเยอะนะครับแล้วก็ในเต็นท์อย่าเพิ่งขยับนะครับให้นั่งอยู่กับที่ก่อนนะฮะ ขอบคุณสตาร์ไลท์แอนด์ซาวน์นะครับเวทีคอนเสิร์ตเสียงสีเสียงต่างๆนะครับขอบคุณทีมงานสันตุรีนะครับไฟฟ้าไฟประดับนะครับ
พี่บัมนรงกฎนะคะก็ทักทายไปแล้วเมื่อสักครู่ วันนี้ให้เกียรติมาถึงชัยนาทเลยนะเนี่ย
ระวังทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะครับ
พี่บัมอยู่ร้องเพลงไหมคะคืนนี้ คุณเคยฟังเพลง เดอะสตาร์ค้นคว้าคว้าดาวไอ้ค้นฟ้าคว้าดาวไหมคะคุณบัมเดอะสตาร์
วันนี้มาด้วยนะ
เพลงดาวกลางดิน
อ๋อ
ย้อนกลับไปน่าจะกี่ปีพี่บัมว่า
20 ปี บ่งบอกครับ
ไม่ถึง10 กว่าปีพอ
ความเคารพครับพักผ่อนก่อนได้นะครับ
อีกสักครู่นะครับก็พี่ยิ่งยงจะออกมาร้องเพลงให้ FC ได้รับฟังกันนะครับช่วงนี้รับชมบรรยากาศ
รบกวนนะคะสำหรับบางกลุ่มนะคะอย่าวนเพื่อรับของชำร่วย
ที่ประชาชนทั่วไปนะครับขึ้นไปวาง ดอกไม้จันทร์นะครับเดี๋ยวแมงกะบี้ก็ไปนะครับ
ขอบคุณทีมงาน TP Star Dancer นะครับของ จังหวัดนครปฐมนะครับที่อยู่ร่วม รีวิวบทเพลงต่างๆนะครับด้านบนเวทีนะครับทีมงาน Star Dance นะครับ TP Star Dance นครปฐมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับจะมีพิธีการบำเพ็ญกุศลนะครับทำบุญถวายภัตตาหารเพลนะครับในนามของครอบครัววงเทวันนะซึ่งคุณแม่ทวีปวงเทวันได้แจ้งว่าวันพรุ่งนี้ท่านที่จะมาร่วมงานนะครับขอให้สวมใส่โทนเสื้อสีขาวนะครับขอให้สวมใส่โทนเสื้อสีขาวนะครับ เป็นโทนเสื้อสีขาวในวันพรุ่งนี้นะครับในการถวายภัตตาหารเพลนะครับแด่พระคุณเจ้านะครับณบ้านวงเทวันนะครับ
ขออนุญาตเรียนศิลปินทุกท่านนะคะอยากให้อยู่เพื่อที่จะ
สร้างสีสันนะครับ
แสดงความสนุก สร้างสีสันแล้วก็ร่วมไว้อาลัยในแบบฉบับของการร้องเพลง
ครับผม
นะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทเนี่ยได้รับชมรับฟังการร่วมไว้อาลัยให้กับน้องวิรดาของเรา
ในเต็นท์อย่าเพิ่งลุกนะครับพี่น้องนะท่านผู้มีเกียรติครับขอความกรุณาอย่าเพิ่งลุกนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาเบียดกันนะครับ
เห็นไหมครับ ยืนสูงแล้วนะ คุณกุ้งอยู่โซนโน้นเนาะ
สำหรับคืนนี้นะครับในการแสดงคอนเสิร์ตด้านบนเวทีมหกรรมคอนเสิร์ตนะครับก็ นำโดยครอบครัววงเทวันนะครับโดยพระเอกกุ้งสุธิราชนะครับ คุณจิ้งหรีดขาววงเทวันพร้อมด้วย น้องวาคินวงเทวันและพระเอกวิชาหลานสมชายนะครับจะทำการแสดงคอนเสิร์ตด้านบนเวทีด้วยนะครับนี่ขาดกันไม่ได้เลยนะฮะก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ FC แฟนคลับอย่าเพิ่งกลับกันไปไหนนะครับนะอยู่ร่วมก่อนนะครับนะรับประทานอาหารด้านหลังนะครับนะด้านหลังก่อนเลยนะครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะคุณนางเอกจิ้งหรีดขาววงเทวันของเรา
ครับผม
นะคะก็จะอยู่ให้ความบันเทิงทุกท่านแน่นอน
ใช่ นะผลงานเพลงนะครับมากมายเลยที่จะรังสรรค์ให้ท่านรับฟังกันในค่ำคืนนี้นะครับ
น้องเอ็มโบนิวคันทรี
ยังอยู่กับเรานะครับคืนนี้เรียนเชิญศิลปินนะครับที่จะร่วมแสดงคอนเสิร์ตในคืนนี้นะครับก็พักผ่อนที่ห้องรับรองนะครับของโรงเรียนอนุบาลสรรบุรีนะครับทางโรงเรียนได้อนุเคราะห์นะครับห้องรับรองไว้ให้ท่านนะครับ ครับฝากสายเลือดศิลปินตัวน้อยๆสายเลือดใหม่แห่งวงการนะครับลิเกไทยนะครับน้องวาคินวงเทวันนะครับ นะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับฝากนะศิลปินตัวน้อยๆนะครับนะที่ได้รับการสนับสนุนจากนะพ่อแม่ๆนะครับนะทุกท่านนะครับ ครับถ้าตรงบริเวณบันไดนะครับทั้งสองทางนะครับเบาแล้วก็เรียนเชิญพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในเต็นท์นะครับทยอยได้เลยนะครับขึ้นวางดอกไม้จันทร์เป็นเกียรตินะครับในการร่วมส่งนางเอกน้องวิรดาวงศ์เทวันขึ้นสู่สวงสวรรค์วิมานแก้วนะครับ
ส่วน ในส่วนของรูปถ่ายนะคะสามารถที่จะสแกน QR code ได้ด้านข้างของ เต็นท์ พิธีนะคะเต็นท์ประธานนะคะได้เลยนะคะเพราะว่ามีรูปเยอะแยะมากมายเผื่อว่าท่านอยากจะได้ไปครอบครองแค่สแกน QR code แล้วกดดาวน์โหลดลงเครื่องได้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณทีมงานช่างภาพ QR Code ครับ
ขอบคุณโปรวัต photographer นะคะ ก็รูปสวยๆในวันนี้เกิดจากมือของโปรวัตทั้งนั้นเลย
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกศาสตร์ทุกแขนงทุกสังกัดเลยนะครับ ทุกท่านเลยนะไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยนามต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่จอยบิยอนด้วยนะคะ วันนี้พี่จอยจะอยู่ แสดงคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้ด้วย
ขอบคุณสัมพันธ์วิดีโอด้วยนะครับขอแจ้ง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยนะครับขอแจ้งกำหนดการให้กับ FC แฟนคลับ พี่ๆน้องๆแม่ๆนะครับทุกคนทุกท่านในคืนนี้เวลา 21 นาฬิกาตรงนะครับถ้าไม่ติดภารกิจที่ไหนนะครับมาร่วมกันส่ง นางเอกนางฟ้าของเรานะครับนางเอกน้องวิรดาวงศ์เทวัญขึ้นสู่สวงสวรรค์วิมานแก้วพร้อมกันนะครับในเวลา 21 นาฬิกาตรงนะครับ ขอให้เป็น2แถวนะครับฝากสตาฟนะครับสตาฟที่ทำหน้าที่นะครับของบัตรนะครับช่วยกำกับแถวให้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่า บางท่านแล้วก็ ช่วย จำด้วยว่าใครขึ้นแล้วนะครับ บางท่านทราบว่าเวียนรับของชำร่วยด้วยนะครับซึ่งเป็นความไม่เหมาะสมนะครับต้องขออภัยขอบคุณทีมงานข่าว Workpoint 23 นะครับ 23 Workpoint นะครับ ขอบคุณไทยรัฐทีวีนะครับ ขอบคุณไทยรัฐทีวีนะครับขอบคุณสถานีข่าวชัยนาทนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กับทางครอบครัววงเทวันนะครับ ตรงด้านหลังเวทีนะครับมีเต็นท์บริการให้กับศิลปินด้วยนะครับแล้วก็ที่ห้องรับรองนะครับ เรียนเชิญศิลปินทุกท่านที่สะดวกนะครับ เข้าพักผ่อนได้เลยนะครับ ประชาสัมพันธ์ซ้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของทรัพย์สินนะครับ พบกันแน่นอนนะครับกับศิลปินดารานักแสดงในค่ำคืนนี้นำโดยครอบครัววงเทวันนะครับคุณกุ้งสุธิราชวงเทวันนะครับ คุณจิ้งหรีดขาววงเทวันนะครับพระเอกวิชาญสารสมชายน้องวาคินวงเทวันนะครับ จะนำทำการแสดงคอนเสิร์ตในคืนนี้นะครับขอบคุณพี่บอยนะครับเพลงออฟฟิศติดมันนะครับมายากล แบทแมนจูเนียร์นะครับพรีมอาสยามขอบคุณ นะคุณพรีมอาสยามนะครับนะบทเพลงสัญญาข้ามคู่นะครับคุณเอ็มนิวคันที่นะครับคุณเอิร์ธโปรเอฟคุณแอนทรัสสุวรรณภูมิ
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยครับเดี๋ยวลองถาม
คุณจอยบิยอนนะครับคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับคุณรุ่งสุริยานะครับ
ข้างหน้าก็ได้ครับ พอดีผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
นะก็ขอบคุณนะครับที่
ค่ะขอบคุณบริษัท PS Medical สนับสนุนทีมพยาบาลกู้ชีพอำนวยความสะดวกภายในงานด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึง ขอบคุณโรงพยาบาลอนุบาลขออนุญาตค่ะขอขอบคุณโรงเรียนอนุบาลสรรคบุรีที่เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้
กุ้งร้อนแล้ว
รวมถึงเวทีแสงสีเสียงสตาร์ไลท์แอนด์ซาวด์เจ้าหน้าที่กลุ่มพิธีการ ในเรื่องของงานฌาปนกิจที่ได้รับพระราชทานจาก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทนะคะแล้วก็
มุมนี้ได้เห็น
กับขอบพระคุณนะคะผืนผ้าพิชิตศรีเมือง
คุณกุ้งชัดเจนนะครับ เอาละมุมสวยมาก
น้ำดื่มธนาคารกสิกรไทย น้ำดื่มบริษัทไทยประกันชีวิตเก้าอี้จากโรงเรียนอนุบาลสุวิชา วัดวิหารทองสนับสนุนเก้าอี้มานะคะรวมไปถึงร้านป้ายสตาร์มีเดีย และร้านเสื้ออาเซียการพิมพ์
FC เห็นคุณกุ้งชัดไหมครับผมอยู่ข้างหน้าคุณกุ้งเลยนะเนี่ย
พัดลมไอเย็นจากเจ๊หมาโต๊ะจีน ทีมพยาบาล PS Medical และการแสดงหุ่นละครด้วยนะคะจากแม่แจ๋วนะคะรวมไปถึงการแสดงจากนาฏศิลป์นำโดยคุณประสิทธิ์นะคะแล้วก็ลำโพงมอนิเตอร์เบิร์ดซาวนะคะเบิร์ดซาวนะคะและก็เทศบาลสรรคบุรีนะคะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ แม่นิดกับแม่นอมจะสนับสนุนทุเรียนในวันพรุ่งนี้ด้วยกราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะ
ขอบคุณเทศบาลแพทย์ศรีราชานะครับสรรคบุรีและขอบคุณเทศบาลสรรคบุรีนะครับ
อ๋อ พี่จิ้งหรีดขาวเหรอเอาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ มันต้องหันกล้องอะนะเพราะว่าอยู่คนละมุมกันด้วย
ต้อง ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับก็ขอบคุณที่
มันไม่ได้ อยู่ในเฟรมเดียวกันครับ
มาให้เกียรติกับทางครอบครัวของบ้านวงเทวันนะครับ
แต่หันให้ได้อยู่ครับ นี่ ก็มีคนเดินผ่านเยอะนะเห็นนิดนึงนะทุกคนนะเห็นไหม ถ้าถามว่าเผากี่โมงนะครับผมก็คิดว่าโน่นแหละครับแจกดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วก็ทางครอบครัววงเทวันก็
ครับในเวลา 20 นาฬิกาตรงนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับอยู่ร่วม
ส่งท้าย ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ
ส่ง นางเอกที่น่ารักของเรานะครับนางฟ้าตัวน้อยๆที่อยู่ในหัวใจของพวกเรานะครับตราบชั่วนิรันดร์นะครับขึ้นสู่สวงสวรรค์ชั้นวิมานแก้วในเวลา 3 ทุ่มตรงหรือ 21 นาฬิกานะครับ ระหว่างที่ ประกอบพิธีนั้นจะหยุดทำการแสดงคอนเสิร์ตนะครับก็ในช่วงนี้นะครับก็ให้ท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนแล้วก็ในช่วงของเวลา
3 ทุ่ม
18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ 19 นาฬิกานะครับโดยประมาณไม่เกินนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงมหกรรมคอนเสิร์ตนะครับในวันนี้นะครับขอบคุณศิลปินดารานักแสดงทุกคนทุกท่านนะครับ พี่ๆวงการบันเทิงที่มาเป็นกำลังใจที่มาร่วม แสดงนะครับในคอนเสิร์ตวันนี้นะครับ เจ้าของรถทะเบียนคระคังชอช้าง 8144 ขอความกรุณาขยับรถในเวลานี้ด่วนครับ เจ้าของรถทะเบียนคระคังชอช้าง 8144 นะครับ ติดต่อกับที่รถด่วนครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณอาหารที่มาช่วยในงานด้วยนะคะ เจ๊พิงนออาหารทะเลนะคะ ทีมข้าวแกงเจ้าพระยาตลาดพระราม 5แม่อำนวยสอสิริพรโต๊ะจีนโรงทานในวันนี้ก็จากแม่พรนะคะ แล้วก็คุณก้อยรวมไปถึงแม่เรือนด้วยนะคะ แล้วก็ของว่างภายในงานสวดอภิธรรมนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตาไวๆพี่